เข้ามาในสนามพระเครื่องนะครับ มาดูครับว่าจะได้อะไรมั่งหรือไม่ได้เลยเลย
ไวสุด
ไม่มากพอ สองร้อยเดือนร้อยเดียวอะไรเงี้ย
ไปครับ ครับวันนี้ผมก็ไม่ได้อะไรติดมือมาเลยนะครับ อย่างที่บอกครับมันได้มั่งไม่ได้มั่งนะครับ ของแบบนี้ขอบคุณนะครับผม